สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ๆ ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็เอาแม่ดอกรักไปชั่งน้ำหนักนะคะ ต่อชั่งน้ำหนัก ไปกับน้องวัดนะคะ วันนี้น้องวัด เอาแม่ดอกรักไปเป็นเพื่อนน้องวัดนะคะ โอ้ย ลักหญ้าเขากินหมดแล้ว <laughs> โอ้ย วัดจะได้ใหญ่แฮงแท้ อ้วนอ้วนเป็นบ่าวแล้ว โอ้ย สูงเจินเทินเลยทีนี้ วันนี้น้องวัดไปตรวจสุขภาพประจำปีนะคะ ปีหนึ่งครั้งหนึ่งนะคะนี่ อันนี้เป็นคิวของน้องวัดนะคะ พอป้าแพรแม่ดอกรักก็คิววันที่ 2 นะคะ เสร็จแล้วเหลือแต่ชั่งน้ำหนัก เพราะว่าวันนั้นตาชั่งเสียนะคะ ให้เขากินก่อน เออ เขาคงหิวดินี่ หญ้าอ่อนๆ เป็นตาแสบเนาะ เดินไวๆ เดี๋ยวฝนจะตกแล้ว โอ้ ดินยุบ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 แน่นอนนี่ เออ มาจังได มาถึงโรงพยาบาลแล้วนะคะ นี่ โอ้ย เดินไม่ทันช้างเลยค่ะ วิ่งเลย ไป
คุณคนสามใหม่แล้วคุณ
เอา ดูทั้งสองคน สองเชือกนะคะ เดินปลิ้วเลย แม่ดอกรักตัวใหญ่มากเลยนะคะ แม่ขา ตัวใหญ่ตัวใหญ่มากเลย วันนี้มาลุ้นกันนะคะ ว่าแม่ดอกรักจะน้ำหนักกี่ตันนะคะนี่ น้ำหนักกี่ตันนะคะ บางช่วงมาชั่งวันนั้นได้ 3 ตันกว่านะคะ แล้วก็เอาหอกมาป้องกันไว้นะคะ โอ้ย รอหมอก่อนนะคะ มาถึงโรงพยาบาลแล้ว แต่ก็รอคุณหมอก่อนนะคะ เพราะว่าพักเที่ยงนะคะ เอาสองสาวมาก่อนนะ เพราะว่ารถเขายังไม่สตาร์ท ทำทางนะคะ เหยียบทางนะคะ กลัวน้องๆ จะตื่นนะคะ ตื่นรถก็เลยเอามาก่อนนะคะ ผู้ใดขวงมาสี่ เอาแม่ดอกรักมาชั่งนะคะนี่ ว่าจะกี่ตันนะคะ วันนี้มาลุ้นกันนะคะ ที่โรงพยาบาลนะคะ โรงพยาบาลช้างนะคะ ย่าน เมยไปเทียบก่อน เมยขึ้นก่อนก็ได้ เอาเมยขึ้นก่อนก็ได้ เอาเมยขึ้นก่อนไหม
มาใกล้ๆ อีเต้ย ตอนต้องขึ้นดอก
ขึ้นแล้ว เอาไป
60 60 67.
เอาอยู่เรื่องข้าง 3 ตัน 300 บ่ 3 ตัน 300 อ่ะ แม่ดอกรักได้ 3 ตัน 300 กิโลนะคะ โอ้ย ดูนะคะ ควนเดียวช้างสี่เชือก ไปแล้วนะคะ แม่ดอกรักกับน้องวัดนะคะ เดินตามตูดไม่ทันเลยนะคะนี่ วันนี้นะคะ โอ้ย ขี่รถซาเล้งนะคะแม่ค่ะ มาถึงบ้านแล้วค่ะ ดูสองสาวรอแม่ดอกรักนะคะ ดู ดู เพราะว่าป้าแพรนะคะ น้องบุญดีไม่ได้ไปชั่งน้ำหนักนะคะ เพราะว่าเป็นช้างนอกโครงการนะคะ เขาเอาแต่ช้างในโครงการนะคะ ชั่งน้ำหนักตรวจสุขภาพประจำปีนะคะ ทุกปีนะคะ ปีละครั้งนะคะนี่ วันนี้แม่ดอกรักน้ำหนักขึ้น 300 กิโลนะคะ สองสาวรออยู่บ้านนะคะ โวยวายเลยนะคะ ดิ้นทั้งสองเชือกเลย รอแม่ดอกรักกลับมานะคะนี่ ดูป้าแพรนะคะ เห็นน้องสาวมาก็หยุดดิ้นนะคะ หยุดร้องนะคะ ดูเขาจับเขากอดแม่ดอกรักนะคะ ดูใกล้ชิดกันเลย สองพี่สาว สองเชือกนะคะ ดูเขากอดแม่ดอกรักนะคะ พี่ป้าแพรนะคะนี่ วันนี้น้ำหนักแม่ดอกรักขึ้นเยอะเลยนะคะนี่ ชั่งวังช่วงนั้นนะคะ ช่วงนั้นได้ 3 ตันนะคะ ได้ 3 ตัน ช่วงนี้ก็ขึ้นไปอีก 300 กิโลนะคะ 3 ตัน 300 นะคะ แม่ดอกรักเป็นคิว 53 นะคะ คิวที่ 53 เป็นวันที่ 2 อันนี้ก็เป็นวันที่ 4 นะคะ แต่ว่าวันที่ 2 แม่ดอกรักไม่ได้ชั่งนะคะ เพราะว่าตาชั่งเสียนะคะ ก็เลยไปชั่งวันนี้ แล้วก็ไปเป็นเพื่อนน้องวัดด้วยนะคะ เพราะน้องวัดไม่กล้าไปเชือกเดียวนะคะ เอาไปย่างนะคะ ก็เลยเอาแม่ดอกรักไปเป็นเพื่อน ไปชั่งน้ำหนักด้วย แล้วก็เดินออกกำลังกายด้วยนะคะนี่ สาวหมูตอนะคะ อ้วนจนไม่มีคอนะคะ กลมเหมือนลูกบอลนะคะ น้ำหนักขึ้นเยอะเลยนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ กดไลค์ กดกระดิ่ง กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจช่องพลาย ทองคูณ คุณแม่ดอกรักของเรานะคะ สวัสดีจ้า